บทที่ ห้าสิบสอง ประจักษ์รู้ การที่ผมออกเดินทางเพื่อแสวงหาสัจธรรมสูงสุดนั้น เป็นสิ่งที่มนุษย์สมควรต้องทำอยู่แล้วไม่ใช่หรือครับ ผมถาม ก็ใช่ ทุกคนที่เป็นนักพรต นักบวช หรือเป็นผู้ที่รู้ว่าตนเองอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ และกำลังแสวงหาการพ้นทุกข์ ต่างก็ใช้กรรมวิธีนี้เหมือนกันหมด นั่นคือการแสวงหาที่พึ่ง หรือแสวงหาการพึ่งพาจากสิ่งภายนอก และนี่คือคำตอบของคำถามที่ฉันพูดว่า พระพุทธเจ้าสอนสิ่งที่แปลกประหลาดจากที่คนส่วนใหญ่สอนในสมัยนั้น หัวใจสำคัญของสัจธรรมที่พระพุทธเจ้านำมาบอกในครั้งนั้น เปรียบเสมือนการประกาศอิสรภาพให้กับทุกคนว่า นับจากนี้เป็นต้นไป พวกเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครอีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพิธีกรรม สถานการณ์ หรือช่วงเวลา รวมถึงความรู้จากภายนอกทั้งหลายทั้งปวง พระพุทธเจ้ามาเพื่อบอกความลับว่า ทุกคนสามารถพึ่งพาตนเอง สามารถค้นพบสัจธรรมสูงสุดได้ด้วยตนเอง การรู้ด้วยตนเอง หรือที่เธอเรียกกันว่า ตรัสรู้ ซึ่งทุกคนสามารถทำได้โดยผ่านสภาวะหนึ่งที่เรียกว่าการเข้าถึงความเป็นพุทธะที่อยู่ภายในตนเอง ขอเพียงแค่ตระหนักรู้ให้ได้ว่า ตนเองนั้นเป็นพุทธะอยู่แล้ว พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครๆอีก ไม่พึ่งแม้แต่ตัวพระพุทธเจ้าเอง ซึ่งเขาได้ทำเป็นแบบอย่างโดยบอกว่า บัดนี้เขาเป็นพุทธะแล้ว เขาจึงมาบอกให้ทุกคน เป็นพุทธะอย่างที่เขาเป็น หากผู้ใดฟังสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูด และสามารถทำความเข้าใจได้ เขาก็สามารถบรรลุสัจธรรมได้ทันที โดยไม่เลือกเพศ วัย ชนชั้น หรือการศึกษา ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด นี่คือความแปลกประหลาดในวิธีการสอน เพราะเวลานั้น การเรียนรู้จะต้องผ่านการศึกษาให้รู้ในความรู้อย่างมากมาย มีการทดสอบวัดผล มีการเลื่อนเป็นขั้นตามลำดับความรู้ ส่วนวิธีการของพระพุทธเจ้า ไม่มีลำดับขั้น และอยู่เหนือกาลเวลา เขาเสริม เหนือกาลเวลาหรือครับ ผมถามเพราะคำนี้มันทำให้รู้สึกตื่นเต้น ก็คือไม่จำเป็นต้องมีการสั่งสมองค์ความรู้ ไม่จำเป็นต้องมีการสอบเพื่อไต่ลำดับขั้น ไม่จำเป็นต้องรอให้สุกงอมเหมือนกับผลไม้ที่ต้องอาศัยเวลา ใครก็ตามที่เข้าใจหลักการนี้ ก็สามารถบรรลุได้ทันที และเมื่อใดที่เขาเข้าสู่สภาวะนั้นได้แล้ว เขาก็จะประจักษ์รู้ หรือบอกตนเองว่า รู้ด้วยตนเอง เขาตอบ การประจักษ์รู้ต่างจากการเรียนรู้อย่างไร ท่านพอจะขยายความตรงนี้เพิ่มได้ไหมครับ ผมถาม เธอลองจินตนาการตามฉันดูนะ สมมุติว่ามีพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งหนึ่ง มองไปทางไหนก็มีแต่ความแห้งแล้งขัดสน แล้วมีผู้คนอาศัยอยู่บนพื้นที่แห่งนั้นมากมาย พวกเขาอยู่ที่นั่นมานานแสนนานจนเคยชิน อยู่มาวันหนึ่ง มีคนมาบอกพวกเขาว่ายังมีดินแดนอีกแห่งหนึ่งที่แตกต่างจากที่พวกเขาอยู่ราวฟ้ากับดิน เพราะที่นั่นมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีแต่สันติสุข พวกเขาจึงพากันเดินทางไปตามหาสถานที่แห่งนั้นกัน แต่เมื่อไปถึงแล้ว พวกเขาก็พบกับกำแพงสีขาวสูงใหญ่ตั้งตระหง่านกั้นอยู่ มันเป็นกำแพงที่ไม่อาจจะข้ามไปได้ เพราะเมื่อมองขึ้นไปด้านบน ก็สูงจนไม่เห็นจุดสิ้นสุด มองไปทางซ้ายและขวา ก็ยาวจนไม่เห็นจุดสิ้นสุด และกำแพงนี้ไม่มีประตูทางเข้าเลยสักประตูเดียว พวกเขาสังเกตเห็นว่าที่บริเวณใกล้กับกำแพงแห่งนั้นมีผู้คนแต่งตัวแปลกๆ ยืนอยู่เป็นจุดๆ บ้างก็สวมเสื้อคลุมตัวยาว บ้างก็สวมหมวกรูปทรงแปลกๆ บ้างก็มีเครื่องประดับที่บ่งบอกถึงเกียรติยศหรือมีความพิเศษ บ้างก็ไม่ใส่เสื้อผ้าไว้ผมยาวรุงรัง มีดินโคลนพอกไปทั้งตัว พวกเขาแต่ละคนต่างมีเอกลักษณ์และแบบฉบับเฉพาะตัว เช่นบางคนก็ถือหนังสือเล่มหนา อ่านออกเสียงดังๆ โดยมีผู้คนอีกจำนวนหนึ่ง ถือหนังสือแบบเดียวกันและอ่านตาม บางคนกำลังยืนอยู่บนแท่นที่สูงกว่าคนอื่นและพูดอะไรบางอย่าง เมื่อสอบถามก็ได้ความว่าบุคคลที่แต่งตัวแปลกๆเหล่านั้นต่างกำลังบอกเล่าและอธิบายความเป็นไปของสิ่งที่อยู่ด้านหลังกำแพงนั้นว่ามันเป็นเช่นไร บางคนก็บอกว่าในนั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความรื่นรมย์ บางคนก็บอกว่าในนั้นมีแต่ผลไม้และมีพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์เหลือกินเหลือใช้ บางคนก็บอกว่าในนั้นมีสัตว์แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนผู้คนที่นั่งฟังพวกเขาเล่าหรืออ่านข้อความที่เคยบันทึกไว้ในหนังสือ ต่างก็ชื่นชมยินดีและตื่นเต้นที่มีโอกาสได้รับรู้สิ่งที่อยู่หลังกำแพง บางคนสามารถจินตนาการตาม พวกเขาต่างยกย่องคนที่เอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังว่าเป็นคนเก่ง สามารถอธิบายขยายความได้ลึกซึ้ง จนทำให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจน จนทำให้เกิดความปีติสุข ดูเหมือนว่าทุกคนจะลืมไปเสียสนิทเลยว่าความตั้งใจแรกของการมาที่นี่คืออะไร และพวกเขาก็ไม่สนใจเรื่องการจะไปที่นั่นกันอีกแล้ว แต่กลับให้ความสนใจกับเรื่องราวที่คนเหล่านั้นนำมาเล่าให้ฟังมากกว่า จนกระทั่งมีคนคนหนึ่ง ท่ามกลางผู้คนที่กำลังง่วนอยู่กับการฟังเรื่องราวของโลกหลังกำแพง เกิดฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า นี่เรามัวทำอะไรอยู่ เรามาสนใจอะไรกับสิ่งที่เขาบอก จากนั้นเขาจึงหยุดที่จะฟัง หยุดที่จะอ่าน หยุดที่จะพึ่งพาคนอื่น แล้วหันมาพึ่งพาตนเอง โดยเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามและหาคำตอบด้วยตนเองว่า ฉันจะเข้าไปในนั้นได้อย่างไร และเขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเห็นมันด้วยตัวเอง กำแพงที่เป็นแค่ภาพลวงตานั้นก็หายไปทันที สถานที่แห่งความอุดมสมบูรณ์นั้นก็ปรากฏขึ้น วินาทีนั้นเอง ที่เขาได้ประจักษ์ด้วยตนเองว่าในนั้นเป็นอย่างไร เขาไม่ต้องการคำอธิบายใดๆอีกต่อไป สิ่งที่เขาสัมผัสนั้นมันเป็นของจริง เป็นประสบการณ์จริง บัดนี้เขาได้ตระหนักรู้แล้วว่า เขาไม่จำเป็นต้องสนใจสิ่งที่ใครๆบอกอีกเลย บัดนี้เขาได้สัมผัสกับความบริบูรณ์นั้นด้วยตนเองแล้ว ความแห้งแล้ง ความขาดแคลนไม่มีอีกแล้ว มันคือโลกแห่งสันติสุข มันคืออริยทรัพย์ที่ทุกคนแสวงหาแต่ไม่เคยพบ เพราะมันซ่อนอยู่ภายใน เมื่อเขาประจักษ์ความเป็นจริงนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เขาจึงคิดว่าน่าจะบอกเรื่องนี้กับทุกคน โดยเริ่มชักชวนให้ทุกคนเลิกพึ่งพาการบอกเล่าของคนอื่น แล้วกลับมาใช้ความสามารถของตนเอง เขาย้ำ ฟังดูเหมือนว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่ มันเป็นเรื่องที่ง่ายในสายตาของคนที่ไม่ยึดถือในความรู้ แต่มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับคนที่ยึดถือสิ่งที่ตนเองเคยรู้ โดยเฉพาะการยึดถือว่าสิ่งที่ตนรู้มานั้นถูกต้องที่สุด เพราะความรู้คือกระบวนการที่ทำให้เขามองไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง และเป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาไม่ยอมใช้ความสามารถของตนเอง สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไม่ใช่ความรู้ แต่เป็นวิธีการเข้าไปสู่การรู้ ด้วยการประจักษ์รู้ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงพูดว่า ความรู้มีอยู่มากมายเหมือนใบไม้ในป่า แต่สิ่งที่ท่านสอนเป็นเพียงใบไม้ในกำมือ ขอแค่นำวิธีการนี้ไปทำให้สัมฤทธิ์ผล ก็เท่ากับได้รับรู้หรือประจักษ์ความรู้อย่างไร้ขีดจำกัด ซึ่งผู้ที่ทำตามวิธีการนั้นจะแน่ใจและมั่นใจด้วยตนเอง เพราะเขาได้ประจักษ์กับมันแล้ว เขาอธิบาย ถ้ามันง่ายอย่างนั้น ทำไมถึงยังมีคนที่ไม่รู้เรื่องนี้อีกมากมายล่ะครับ ผมถาม